สวัสดีครับ จะมาอัปเดตครับวันนี้ จะมาจับลูกหมูส่งครับห้าตัวนี้ครับเขาเอาไป เขาเอาสี่ตัวนะครับไออีกตัวหนึ่งไม่เอาครับอีกตัวตาบอดนู้นครับเขาไม่เอาเอาสี่ตัว ตัวละห้าร้อยบาท สี่ตัวก็สองพันบาทนะครับ ครับแล้วทีนี้ ผมจะมาพูด ว่า เลี้ยงหมูป่านี่ มีดีอย่างไรนะครับ นะครับอย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปนะครับ ไอเสือกับไอสิงห์เนี่ยผมซื้อมา คู่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวละห้าร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับต้นปีที่แล้วตอนนี้ก็คอก ตอนนี้ก็ ผลิต ได้สองคอกแล้วครับไอสาวน้อยกับไอชุดนี้ครับ ทั้งหมดก็ สองคอกนะครับ เห็นไหมครับข้อดี ผมลงทุนไปนะครับลงทุนไป หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับแล้วก็ค่าคอกเนี่ยคอกทำแบบ ทำแบบฉุกเฉินนะครับผมก็เลยต้องไปซื้อไม้พาเลทมาเป็นเป็นแผ่น เป็นไม้พาเลทนะครับ ชุดละร้อยร้อยห้าสิบบาทนะประมาณสอง สองสามชุดนี่แหละครับอันนี้ นะครับ อันนี้ผมลงทุนไป หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้ผมก็ได้กำไรมาแล้วครับ หนึ่งพัน บาท นะครับสี่ตัวนี้ก็ สองพัน บาทที่ผมจะส่งวันนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าผมได้กำไร หนึ่งพัน เลยนะครับลงทุนไปแค่พันเดียวเพราะว่าอาหารที่ผมเลี้ยงเนี่ย ผม เป็นเศษอาหารจากที่ผมเหลือกินนะครับที่บ้านที่บ้านเหลือกินครับ เป็น เศษอาหารเป็นผลไม้เป็นอะไรก็กินนะครับเป็นต้นกล้วยถ้าไม่มีเศษอาหารผมก็จะ หั่นต้นกล้วยมาให้เขานะครับเนี่ยครับเป็นผักที่ที่แบบว่าขายเก็บขายแล้วมันขายไม่หมดครับเหลือสองกรัมครับวันนี้ ผมก็เอามาให้เขาครับ แล้วก็นี่วันนี้ผมเริ่มใช้มันหมักกับหมูขุนครับผมก็เอามาทดลองให้เขากินด้วยครับ แล้วนี่ก็ เนี่ยครับเห็นไหมครับยาเยอะผมก็ไม่ได้ใช้นะครับยา ผมไม่ได้ใช้ยานะครับกับลูกหมูนี่ไม่มียา แม้กระทั่งยาถ่ายพยาธิยังไม่ค่อยได้ใช้เลยครับตัวนี้ชุดนี้ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิเลยครับไอตัวเล็กเนี่ยครับ นะครับใครที่เอาไปเลี้ยงก็สามารถเลี้ยงง่ายครับ ไม่มีปัญหาครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายตอนนี้มันก็กินอาหารเป็นแล้วครับกินอาหารด้วยปลายเป็นแล้ว ดูครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ได้แม่พันธุ์มาเพิ่มอีกมาตัวหนึ่งเป็นสาวน้อยเนี่ยครับตัวนี้ ตัวนี้เพราะว่า หมูป่านี่มัน ให้ลูกเราได้ถึงประมาณเจ็ดปีนะครับตามข้อมูลที่ผมได้มาประมาณเจ็ดปี เจ็ดปี ถ้าผมออกมาอีกเรื่อยๆผมก็เก็บแม่พันธุ์ไว้ปีละตัวหรือปีละสองตัวอย่างเงี้ยครับก็ได้ เท่ากับว่าผมก็มีรายได้ ตลอดชีวิตเลยแล้วกันนะครับ ไม่มาก จะมากจะน้อยก็อยู่ที่เราบริหารจัดการนะครับ เนี่ยครับ ชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ว่าได้นะครับถ้าผม <laughs> เอ่อ อย่าไม่พูดดีกว่าครับ เนี่ยครับผมก็ได้มาแล้วอีกเพิ่มอีกเป็นแม่หนึ่งก็เท่ากับว่าปีหนึ่งผมจะได้ ปีหนึ่งผมจะได้ ทั้งหมดสี่คอกนะครับสองแม่ก็สี่คอกนะครับ สองแม่สี่คอก นะครับ ถ้าผมเก็บไว้ปีละ แม่พันธุ์ปีละ ตัวสองตัวอย่างเงี้ยผมก็ได้แล้วครับ นะครับเนี่ยครับข้อดีของมัน แต่ว่าถ้าจำนวนเยอะผมก็ต้อง ผมก็ต้อง ผมก็ต้องลงทุนนะครับผมก็ต้องลงทุนคืออาหารมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าหมูจำนวนมากขึ้น อาหารเศษอาหารที่จะให้เขามันก็คงจะไม่พอนะครับเพราะว่า เศษอาหารลำพังที่บ้านมันก็ครอบครัวเล็กๆนะครับอาหารมันก็ไม่เยอะนะครับ อาจจะต้อง ซื้อลำซื้อ มันหมักเนี่ยแหละครับมันหมัก มีโปรตีนเหมือนกันนะครับ อาจจะลงทุนบ้างนิดหน่อยนะครับก็ดูตามสถานการณ์ไปนะครับดู อนาคตข้างหน้านะครับว่ามันจะยังไง นะ ก็ ก็เนี่ยแหละครับลงทุนพันเดียวผมมีรายได้ตลอดชีวิต ลองเปรียบเทียบว่าถ้าคุณ เอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปฝากธนาคารเนี่ย ตลอดชีวิตคุณจะ <laughs> ปีหนึ่งเอาปีเอาแค่ปีหนึ่งแล้วกันครับคุณจะได้กำไรเท่าไหร่ นะครับนี่ก็ มันมัน พันหนึ่งเนี่ยผมได้ดอกเบี้ย เอาเอาเป็นแบบว่าไม่ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับพันหนึ่งแล้วหักทุน หักทุนผมก็เหลือกำไรพันหนึ่ง ปีหนึ่งนะครับ คิดแบบเล่นๆนะครับถ้าคุณฝากธนาคารปีหนึ่งพันหนึ่งคุณก็ไม่ได้ครับถึงพัน ใช่ไหมครับ อาจารย์ <laughs> แต่ว่าธนาคารนี่ ถึงดอกเบี้ยจะน้อยแล้วแต่เราก็จำเป็นจะต้องฝากนะครับเพราะว่ามันเป็นที่เก็บที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ <laughs> เพราะว่า จำนวนเงินเยอะๆมาเก็บไว้ที่บ้านมันก็ไม่ไหวนะครับ นะครับนะ ข้อข้อก็ดีข้อ ก็มีข้อดีอยู่นะครับ <laughs> เงินเยอะๆมันก็ต้องฝากธนาคารแหละครับแปลว่าเป็นการเก็บรักษา ถ้าเงินเยอะดอกเบี้ยมันก็เยอะตามไปด้วยเป็นธรรมดาแหละครับแต่ว่า มันอาจจะน้อยกว่าการลงทุนที่เราลงทุน ไปในสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ นะครับแต่มันก็ปลอดภัยนะครับ นะ เนี่ยครับ ก็คุ้มอยู่ครับกับการลงทุนใครที่อยากจะเลี้ยงก็เริ่มต้นได้ครับ หาลูกหมูใกล้บ้านคุณมาเลี้ยงได้ครับ ไม่ลงทุนอะไรครับ ผมก็เลี้ยงแบบธรรมชาติครับคอกก็บ้านๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปจับหมู ขึ้นรถกันเลยครับ อ่า ได้เวลา ย้ายบ้านย้ายบ้าน
Run.
แม่งกระโดด